สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่แยกพาหุรัด แขวงวังบุรพาภิรมย์เขตพระนครกรุงเทพมหานคร กำลังพาทุกท่านเดินทางไป สำนักงานขนส่งพื้นที่ 2 ที่เขตตลิ่งชันครับที่ถนนสวนผักเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับเดี๋ยวเราดูเส้นทางกัน เดี๋ยวผมพาทุกท่านเดินทางตรงไปครับไปออกถนนราชดำเนินกลางแล้วไปขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าใช้ถนนบรมราชชนนีเบี่ยงออกไป ใช้ถนนราชพฤกษ์แล้วไปเข้าถนนสวนผักครับ ขวามือเป็นห้างดิโอลด์สยามครับ ตรงนี้ด้านซ้ายมือเป็นรถวิ่งช่องเดียวครับวิ่งมาอย่างเดียววิ่งสวนไปไม่ได้ครับต้องขับตรงไป ด้านขวามือห้างดิโอลด์สยามตรงไปเสาชิงช้า เลี้ยวซ้ายไปสนามชัยไปสนามหลวงเลี้ยวขวาไปสามยอดครับ เดี๋ยวเราขับตรงไปครับ ตรงนี้เป็นถนนตรีเพชรครับ ข้างหน้าแยกเฉลิมกรุงตัดกับถนนเจริญกรุงครับ สี่แยก เดี๋ยวซ้ายไปถนนสนามชัยไปสนามหลวงไปวัดโพวัดพระแก้ว ไปพระบรมมหาราชวังเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวขวาไปสามยอดตรงไปเสาชิงช้า แยกเฉลิมกรุงครับ เราขับตรงไป ตรงนี้เป็นใจกลางกรุงเทพเขตพระนครครับ ข้างหน้าด้านขวามือ วัดสุทัศน์ครับ ข้างหน้าเป็นสามแยกบังคับเลี้ยวขวาครับ สามแยกเสาชิงช้า บังคับเลี้ยวขวาครับ ตัดกับถนนบำรุงเมือง บังคับเลี้ยวขวาครับด้านขวามือวัดสุทัศน์ ด้านขวามือเช่นเดียวกันครับเสาชิงช้า เสาชิงช้า ด้านขวามือลานคนเมืองที่เห็นตึกด้านขวามือศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ด้านขวามือครับ ด้านขวามือศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเราขับตรงไปครับ ข้างหน้าถนนราชดำเนินกลางครับ ตรงไปข้างหน้าเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มีเสาสี่ต้นมีพานรัฐธรรมนูญอยู่ตรงกลางครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาไป พระบรมรูปทรงม้าไปสวนอัมพรอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ ไปสวนอัมพรไปพระบรมรูปทรงม้าเลี้ยวขวาครับเราเลี้ยวซ้าย ตรงข้ามขวามือครับ โรงเรียนสตรีวิทยา โรงเรียนชื่อดังครับ นี้เราเข้าสู่ถนนราชดำเนินกลางแล้วครับ เข้าสู่ถนนราชดำเนินกลางไปสนามหลวงไปพระบรมมหาราชวังตรงไปครับวัดพระแก้ว วัดโพตรงไปครับ แยกข้างหน้าเลี้ยวขวาไปพระปิ่นเกล้าครับขึ้นสะพานพระปิ่นเกล้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับไปฝั่งธนบุรีตอนนี้ไป อยู่ฝั่งพระนครครับไปสนามหลวงวัดพระแก้วชิดซ้ายครับชิดซ้ายแล้วตรงไป เราชิดขวาไปขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ รถค่อนข้างเยอะครับ ด้านซ้ายมือสนามหลวงครับ ตรงนี้ตอนเช้าเขาจะเปิดช่องทางพิเศษ จากฝั่งธนบุรีมาฝั่งพระนครครับ ให้ ออกจากฝั่งพระนคร2ช่องการจราจรเข้ามา ฝั่งพระนครนี้4ช่องจราจรครับ นี้ถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้า กำลังขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าครับข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจากฝั่งพระนครไปฝั่งธนบุรี สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2516 ครับ ขึ้นมาอยู่กลางสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าแล้วครับ กลางสะพานกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ซ้ายมือโรงพยาบาลศิริราช เราขับตรงไปครับ ช่วงเช้า ช่วงเวลาเร่งด่วน ทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีขาเข้ากรุงเทพเขาปิดครับ เขาปิดไม่ให้ เขาปิดฝั่งขาออกครับ ขาออกจากกรุงเทพให้ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ มาเต็มทุกช่องทางเลยครับ แล้วออกจากกรุงเทพก็ต้องเบี่ยงออกซ้ายไปใช้ถนน บรมราชชนนี ข้างหน้าแยกอรุณอมรินทร์ครับเลี้ยวขวาไปสะพาน พระราม 8เลี้ยวซ้ายไปศิริราชไปวัดระฆังวัดอรุณเลี้ยวซ้ายครับ ใช้ถนนอรุณอมรินทร์ ตรงไป ไปเขตตลิ่งชันไปพุทธมณฑลนครชัยศรี นครปฐมตรงไปครับใช้ถนนบรมราชชนนี แยกอรุณอมรินทร์ แยกอรุณอมรินทร์ เข้าสู่ถนนบรมราชชนนีหรือทางหลวงหมายเลข 338 ครับมุ่งหน้าตรงยาวไปครับ ถนนบรมราชชนนีหรือทางหลวงหมายเลข 338 เริ่มจากตรงนี้ครับ มุ่งหน้าตรงไปสิ้นสุด ที่อำเภอนครชัยศรีครับไปบรรจบกับถนนเพชรเกษม ที่อำเภอนครชัยศรีครับ ถนนเส้นนี้ผ่าน ตลิ่งชันครับเขตตลิ่งชันผ่านพุทธมณฑลไปนครชัยศรีผ่าน ถนนพุทธมณฑลสาย 1 สาย 2 สาย 3 สาย 4 สาย 5 สาย 6 สาย 7 ครับ เส้นนี้ตรงยาวข้างบนเป็นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี มีช่องทางลง3ช่องครับตอนนี้มี3ช่องช่องแรกไปลงที่ตลิ่งชัน ช่องที่2ไปลงที่เลย สถานีขนส่งสายใต้ใหม่เป็นนิดหนึ่งครับ ที่ถนนกาญจนาภิเษกด้านซ้ายมือครับห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับห้างเซ็นทรัลพา เซ็นทรัลปิ่นเกล้าซ้ายมือ แล้วก็ทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนีไปลงที่ สุดท้ายที่ ถนนพุทธมณฑลสาย 3ครับสิ้นสุดตรงนั้นครับ ไปลงได้3จุด ช่วยลดการจราจรติดขัดไปได้เยอะครับ ด้านซ้ายมือโรงพยาบาลเจ้าพระยาเข้าไปอีกในซอยครับ ข้างหน้าเป็นสะพานขึ้น เป็นสะพานข้ามคลองบางกอกน้อยครับไปสะพานกรุงธนหรือสะพานสังฮีไปถนนสิรินธร เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับ เบี่ยงออกซ้ายตรงนี้ไปนครปฐมตรงไปครับเบี่ยงออกซ้ายตรงนี้ครับไปสะพานสังฮี กลับรถก็ตรงนี้ครับ ขับตรงไป ขึ้นสะพานข้ามคลองบางกอกน้อย ตามคลองมาก็เข้าสู่เขตตลิ่งชัน กรุงเทพ มหานคร เดี๋ยวเราเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับ ไป พุทธมณฑล ไปสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ไปพุทธมณฑลไป นครปฐมตรงไปครับไปวงเวียนใหญ่ไปถนนรัตนาธิเบศร์เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า ไปจังหวัดนนทบุรีกับรถเบี่ยงออกซ้ายครับถนนราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์เบี่ยงออกซ้ายเราเบี่ยงออกซ้ายครับ เบี่ยงออกซ้ายครับ แล้วขับชิดขวาไป ขึ้นสะพานข้ามทางรถไฟ ลงสะพานด้านซ้ายมือเป็นสถานีตำรวจ สน.ตลิ่งชันครับสถานีตำรวจตลิ่งชัน ไปวงเวียนใหญ่นครปฐมชิดซ้ายครับเบี่ยงออกซ้ายไปถนนรัตนาธิเบศร์นนทบุรีใช้ถนนราชพฤกษ์ชิดขวาขึ้นสะพานครับ ใช้ถนนราชพฤกษ์ไปวงเวียนใหญ่ต้องชิดซ้ายไปครับ เราขึ้นสะพาน ใช้ได้ครับ ข้างบนเป็นทางด่วนประจิมรัถยาครับ ด้านซ้ายไปถนนกาญจนาภิเษก เดี๋ยวเราเบี่ยงออกซ้าย ข้างหน้าครับ ตรงนี้ก็เข้าสู่ถนนราชพฤกษ์ครับขวามือถนนราชพฤกษ์มุ่งหน้าตรงไป วงเวียนพระราม 5ไปรัตนาธิเบศร์ไปนนทบุรีขวามือครับเรา ชิดซ้ายเพื่อที่จะไปใช้ถนนสวนผักครับ ช่วงนี้รถจะติดครับเวลาเร่งด่วนเนื่องจากเขาทำสะพานอยู่สะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ และสะพานกลับรถครับ ด้านขวามือ ข้างหน้าเป็นถนนสวนผักครับชิดขวากับรถ เดี๋ยวเรา ชิดขวาเลี้ยวขวาข้างหน้าครับ ด้านขวาตรงนี้กลับรถครับ สำนักงานขนส่งพื้นที่2เลี้ยวขวาครับ เราเลี้ยวขวาตามไปเลยครับ เข้าสู่ถนนสวนผักครับ ซอย24ซ้ายมือซอย22ซ้ายมือครับตรงไปครับ อยู่ที่ สวนผักซอย 2ครับ อันนี้ซอย18ครับซ้ายมือ ข้างหน้าด้านซ้ายมือเป็นโรงเรียนครับโรงเรียนวรรัตน์ ด้านซ้ายมือโรงเรียนวรรัตน์ศึกษา ด้านซ้ายมือสวนผักซอย 6 ข้างหน้าด้านซ้ายมือแล้วครับ สำนักงานขนส่งพื้นที่ 2 ซอย 4 ครับ สวนผักซอย 4เลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ สวนผักซอย 4ข้างหน้าด้านขวามือครับสำนักงานขนส่ง พื้นที่ 2เลี้ยวขวาเข้าไปเลยครับสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม เราลงไปหาที่จอดรถครับ นี่มี ล้อเลื่อนต่อภาษี มีครับไดทู เราเข้ามาข้างในแล้วครับมาหา ที่จอดรถ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานคร พื้นที่ 2 เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ